สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังชมช่องทีวีลำโขง Channel ครับ ช่องหนึ่งหนึ่งแปดครับมื้อนี้ทีมงานสวรรค์ชัยครับกระผมดีเจแม็กครับสิพาพี่น้องมาชมมาเบิงสถานที่ลี้ลับ และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวอีสานที่รู้จักกันดีในนามคำชะโนดครับ พี่น้องพร้อมหรือยังครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว ตามผมมาเลยครับ ป่าคำชะโนด หรือวังนาคินคำชะโนด ตั้งอยู่ในตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วังนาคินคำชะโนดแห่งนี้ ปรากฏตำนานลี้ลับ และเรื่องราวมหัศจรรย์มากมายให้กล่าวขาน ชาวบ้านที่ทำมาหากินในละแวกนั้น มักจะพบเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในมิติลี้ลับอยู่เสมอ เช่น ชาวบ้าน เห็นชาวเมืองชะโนด ไปเที่ยวงานบุญบ้าง เห็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือทอผ้าจากชาวบ้านบ้าง หรือบางครั้ง ชาวเมืองชะโนดจัดงานบุญประจำปี และว่าจ้างเอาภาพยนตร์ไปฉาย ที่กลางเมืองชะโนด ก็เคยมีมา
ปูเชมิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
ครับ สวัสดี
ครั
า
ครับ
บผม
จ้ะ
คุณพ่อเมื่อนี้ทีมงานสวรรค์ชัยนะครับมานะครับสักการะบูชาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
อ่าศรีปทุมมาจ้ะ
ครับเมื่อนี้คุณพ่อเป็นผู้ดูแลตรงนี้บ่ครับผม
ครับ เป็นผู้ดูแลตรงนี้ เป็นผู้ทำพิธี อ่าบางคนก็ทางภาษาไทยเนาะ
อ๋อ ครับ
อืม
เขาเอื้อนว่าพ่อจำ
พอจำโอ
พ่อจำเนาะจ้ะ
อ่าพ่อจำนี่คนไทยเลยบ่ฮู้จัก
้
อื
ครับ
อ้าวพ่อจ้ำไหมอะไรพ่อจ้ำ
อืมอืม
อ๋อ เขาต้องเอิ้นว่าจั่งใดคุณพ่อ
ภาษาอีสานเราเรียกว่าพ่อจ้ำ
พ่อจ้ำ
จ้ะ
แล้วภาษาไทยเขาเรียกว่าพราหมณ์
นะครับ
อ๋อ
ทำ
เอาเรียกพราหมณ์โอ
พราหมณ์พราหมณ์จ้ะ
พิธี
้พราหมณ์ทำพิธี
อ่าก็ภาษาไทยกับภาษาลาวนี่มันคือปะปนกัน
ขออนุญาตถามคุณพ่อชื่อว่าจังไดก็คุณพ่อจำ
ก็อุทัย
พ่ออุทัย
พ่ออุทัยเนาะ
ครับ
คุณพ่ออุทัยบ้านก็อยู่นี่บอกคุณพ่อ
บ้านอยู่นี่ครับ
บ้านตรงที่ตั้งของคำชะโนดเนี่ยชื่อบ้านอย่างคุณพ่อครับ
บ้านโนนเมือง
บ้านโนนเมือง
อ่าบ้านโนนเมือง
จ้ะ
ตำบลเด้พ่อ
อ่าหมู่ที่สิบเอ็ด
หมู่ที่
ตำบลบ้านม่วง
ตำบล
จ้ะ
อำเภอบ้านดุง
บ้านม่วง โอ
จังหวัดอุด้รธานี
จังหวัดอุดรธานี
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีถือว่าเมื่อนี้ทีมงานสวรรค์ชัยนะครับมาพ่อกับคุณพ่อนะครับที่ดูแลนะครับพาพี่พาน้องไปสักการะบูชาปู
ครับ
จ้ะ พาทำ
ปู
ครับ
พิธี
ปูปูอย่างของคุณพ่อครับ
อาปูศรีสุโธ
ปูศรีสุโธ
ญาศรีปทุมมา
โอ
จ้ะ
้
ญาศรีสุดาจันทร์
ย่าศรีสุดาจันทร์
อ่าศรีสุดาจันทร์นี่เป็นหยังจังบ่มีรูปยืนอยู่นี่
อืมอืมครับผม
เพิ่นบ่มีความประสงค์ว่าจะให้คนเห็นกายร่างสังขารของเพิ่น
โอ
อ๋อ เป็นไกด์
อัน้นั้นเป็นผู้เมียใหญ่ศรีสุดาจันทร์ศรีสุดาจันทร์นี่เป็นหยังจังบ่มีรูปยืน
นี่ติพ่อ
อืมอืมครับผม
อยู่นี่ เพิ่นบ่มีความประสงค์ว่าจะให้คนเห็นกายร่างสังขารของเพิ่น
โอ
อ๋อ เป็นไกด์
อัน้นั้นเป็นผู้เมียใหญ่ศรีสุดาจันทร์
นี่ติพ่อ
โอ
อ๋อ
้ คุณย่า
ศรีปทุมมาเป็นผู้ที่สอง
เป็นผู้ที่สอง
แต่ว่าอยู่คนละบอน
อยู่คนละบอน
อ่าศรีปทุมมาอยู่ประเทศลาว
ครับ โอ้ย่าศรีปทุม
อ๋อ
อ่าศรีสุดาจันทร์อยู่ที่จังหวัดลำพูน
มาอยู่ประเทศลาว อืม ครับผม
อ๋อ
อ่านาค
อืม
นาคพวกนี้ที่อยู่คนละบอน
โอ
จ้ะ
้
อ่า
ถิ่นกำเนิดคนว่านี่ตรงนี้คนว่าสถานที่เนาะครับที่คนมีสักการะบูชาต้นอย่างคุณพ่อที่สูงสูง
นี่ต้นชะโนดครับ
<coughs> ต้นชะโนด
ต้น
อ่าต้น
อืม
ชะโนด
คำชะโนดที่สูงสูงเนี่ย
ต้นคำชะโนดโอ
อ่าเหมือนต้นตาลต้นมะพร้าวต้นหมากเนี่ยมันอยู่ในต้นเดียวกัน
้ ครับ อืมนี่คือต้น
อืม
คำชะโนด
อ่า
อันนี้เกิดเองแม่นบ่คุณพ่อ
อันนี้เกิดเอง
โอ้ เกิดเอง
อ่าเกิดเองโดยบ่มีคนปลูก
อ๋อ
ครับ คุณพ่อครับที่ผมเดินเข้ามาจะเห็นว่ามีพญานาคตัวนี้เราก็มีช่องกลางๆที่เป็นระหว่างตรงนั้นคือบ่ได้เขตติดต่อกันคุณพ่อครับที่เป็นสะพานเนาะเป็นสะพานตรงนั้นเพิ่นเรียกว่าตรงไหนครับที่สะพาน
อ๋อ อันนั้นต่อเขต
ต่อเขต
อ่ามนุษย์ทั้งหลายที่จะเข้ามาสู่วังพรมประกายโลกคันเอื้อนเต็มๆคือวังพรมประกายโลก
อืม โอ้วังพรหมประกายโลก
เพื่อนก็เลยตัดเส้นทางไป
โอ้ครับผม
เป็นหยังจังได้ตัดปีนั้นนะปีสี่สิบแปด
อืม ปีสี่พศสองพันร้อยสี่สิบแปด
จ้ะ
อ่า
อืม
ก็เลยมีการท่องเที่ยวมาช่วยเหลือสร้างสะพาน
ครับ
อ่าเมื่อสร้างสะพานเนี่ยสร้างงูนี่เรียบร้อยแล้วแล้วบานนี้เลยเฮ็ดสะพาน
อืม
บานนี้สะพานเนี่ยพอเฮ็ดไปปุ๊บ
อ๋อมีสะพาน
ได้มือเดียวครับ
ในมือเดียว
มันก็แตกกลางเครื่องบอลบอลบอล้
โอ ตรงที่รอยเชื่อม
อ๋อบ่อนที่อั่น
บอลที่
ต่อกัน
เป็นรอยเชื่อมต่อ
ตัดนั่นล่ะ
อืมอืมอืม
จ้ะ
อ่าบัดนี้เฮ็ดจังไดมันก็บ่ได้เฮ็ดจังไดมันก็บ่ได้
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
ครับ
พ่อก็เลยว่า เออ อันนี้มันทางโลกมนุษย์
อืม
อันนี้มันทางโลกพรหมประกายโลกคือของพญานาคทั้งนั้นเป็นของมนุษย์
ครับผม ครับ อืม
อ๋อ
อากตัดออกซะ
แบ่งดินแดนกันแบ่ง
ครับ
แบ่งดินแดนกันแบ่งเขต
เขต
อืม
แบ่งแดน
ครับผม
คือมนุษย์กับพญานาคหรือเทพพรหม
กับพญานาค เทพพรหมนี่
มันอยู่คนละส่วน
โอ้อยู่คนละ
จ้ะ
คันเจ้าบ่ตัดนี่เจ้าก็สิบ่ได้เงินข้าเจ้าคันเฮ็ดไปแล้วมันก็แตกกะหัก
ส่วน อืม กะหักกะพังคือเก่า
อ่าเอาเพราะฉะนั้นเจ้าสิเสียข่อยก็เสียเจ้าบ่เสียเจ้าก็เฮ็ดลองเบิง
อ๋อ ครับผม
เขาก็เลยเฮ็ดไปลองเบิง
อืม
พอเฮ็ดได้มือเช้ามาแตกคือเก่า
มื้อเช้ามาแตกคือเก่า
เออ
โอ้
เฮ็ดสามเทียพุ่น
ช่วงนั้นนี่ที่เขามาสั่งสะพานคุณพ่อก็ยังคอยที่บอกที่กล่าวตักเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าพ่อนี่เป็นจ้ำนะครับต้องรู้จักว่าเกิดขึ้นต่างๆใน
ครับครับกระตักเตียนอยู่ตลอดทุกเวลา ครับ
แดนที่ลี้ลับหมองนี้ครับแดนที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คุณพ่อจะรู้จักดีเพราะว่าคำว่าจ้ำเนี่ยคือสื่อสารได้เนาะพ่อเนาะสื่อสารระหว่าง
ครับ ครับคือสื่อสารได้ บัดนี้เมื่อมาฟังคำพอแล้วเขาก็ตัด
ครับผม
จ้ะ
พอได้ตัดจากมือนั่นมาก็บ่แตกจากเทีย
โอ
อ๋อ
บ่เล่าบ่แตก
้
เอาบาดนี้เฮ็ดจังซี่
ครับผม
ให้ทำปลอก
ทำปอก
ปลอกไปปิดตรงมันอ้าออกจากกันอย่าให้มัน้ลู่โบซองสอด
โอ แมนแมนแมนเลยเฮ็ดปลาไปปิด
ก็เลยทำกรอบ
อืม
จ้ะ
ทำปอก
ทำกรอบ
จ้ะ
รอบไว้
อืมทำกรอบรอบไว้
จ้ะ
เออบ่ให้คนซองทะลุว่า
อ๋
อ๋อ
ต่อไปคันผู้บ่สังเกตก็สิบ่ฮู้จัก
อ ครับผม
จ้ะ
อ่า
อืมอืม
ก็เลยได้เงิน
อืมอืมครับผม
อ่า
มาขอพร
ผู้ที่จะมาขอพรเนี่ยหนึ่งขันมีบายสีเก่ามา
ครับ
ขันบ่มีบายสีก็ต้องแต่งขันหาขันแปด
แต่งขันหาขันแปด
อ๋อ
เพื่อขออัญเชิญเพิ่นมารับฟัง
โอ
อ่าเรื่องเล่า
้ เรื่องราวต่างๆ
ว่าลูกหลานมาขอหยัง
จ้ะ
ให้ได้สำเร็จ
โอ
อ่าผู้ทำการค้าขายทำธุรกิจ
้ ครับผม
ขายที่ดิน
อืม
อ่าหลายอย่าง
หลายอย่าง
อ่าขอลูกขอผัวมีบัตรอยู่ในเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วแต่ความ
อ่า
เหมือนกับ
ปรารถนา
แต่ว่าต้องแต่งให้ถูกเด้
ว่า เมื่อนี้ทีมงานสวรรค์ชัยนะครับก็ได้มาขอพรกับปู่กับย่าแล้วเนาะนะครับเนื่องจากว่าทำทีวีนะครับลำโพงชาแนลอยากให้ปู่อยากให้ย่านี่ไปซอยๆเบิ้งนะครับให้ฮู้จักคนฮู้จักหลายเมื่อนี้ก็เลยนี่แหละได้มาถามคุณพ่อจำเรื่องราวต่างๆเพราะว่าแต่ละมื้อละวันนี่คนมาหลายบ่พ่อจำครับ
อืม เออ เมื่อหน่อยๆที่สุดก็อยู่ในระหว่างพันหนึ่ง
อืม
น้อยสุดแม่นบ่เนี่ยพ่อ
หน่อยสุดคือเป็น
น้อยสุด
คือเป็นพัน
เป็นพัน
ถ้าเมื่อหลาย
ถ้าเมื่อหลายมันก็ห่วย
เนาะ
หลายมันไปถึงแสนพุ่นแล้ว
สถานที่เนาะสถานที่มองนี่เป็นเกาะกลางน้ำบ่พ่อหรือจัง
อ๋อ
ครับเป็นเกาะครับบริเวณนี้มียี่สิบไร่
ใดเนี่ยครับ เป็นเกาะ ยี่สิบไร่ติพ่อ
เฮายืนอยู่ตรงนี้นี่คือน้ำดันอยู่เดียวนี้ปัจจุบันนี้
โอ้น้ำดันอยู่ทางใต้
น้ำดันอยู่ทั้งใต้
โอ้ครับครับ
อ่า อาศัยน้ำเท่านั้นคืออ่ามองนี่เนี่ยสถานที่พระลูกพระหลานกราบไหว้อยู่นี่บ่ได้ตีเสาเข็มเด้ครับ
อาศัยน้ำ อืมบ่ได้ตีเสาเข็ม
อ่าทำเป็นฐานแพแล้วก็ตั้ง
ตั้งซื่อๆตั้งไปซื่อๆตั้งไปซื่อๆ
ตั้งไว้ซื่อๆ เสาสะพงสะพานหมู่นี่คือคือบ่ได้ตอกเสาเข็ม
บ่ได้ตอกเสาเข็ม
จ้ะ
อืมขันตอกลงไปมันก็ลงน้ำก็ตอกบ่ได้คือเก่า
เอาตั้งไปซื่อๆตอกบ่ได้คือเก่าโอ้ทางใต้นี่คือเป็นพื้นน้ำ
อ่า เป็นน้ำ
ในครั้งตอนคุณพ่ออยู่นี่สิ่งปาฏิหาริย์ต่างๆนี่เกิดขึ้นในทางคุณพ่อเห็นบ่ครับ
การที่มันเกิดอภินิหารเนาะ
อืมสิ่งอภินิหารเนาะอภินิหาร
มันไล่มาแต่ปีสามสิบผุนเด้
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบก็ยังบ่โดดเนี่ยคุณพ่อเนาะก็ยังบ่โดด
อ่า ก็ยังบ่โดนปีมาสร้างวัดปีแรกๆเนี่ย มามาอยู่เนี่ย
ครับ
ประมาณสิบห้ามือ
สิบห้ามื้อ
อ่ามาอยู่กับหลวงปู่คำตาประมาณสิบห้า
โอ
หลวงปู่คำตา
้
เออ
หลวงปู่คำตาเคยมา
เป็นเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าอาวาส
อ๋อเป็นเจ้าอาวาส
เคยมาจำวัดอยู่ตรงนี้ติคุณพ่อ
เคยมาสร้างวัดนี่แหละครับ
สร้างวัดนี่โอ้
มันก็มีอภินิหาร
ครับ
หนึ่งเต่าขาว
เต่าขาว
เต่าขาว
สองงูขาว
งูขาว
อ่าขึ้นมาทั้งสองอัน
คือเต่าเผือกกับงูเผือกก็ว่าได้เนาะคุณ
จ้ะ
เออ
พ่อเนาะเต่า
จ้ะ
เออภาษานะครับเอิ้นว่าเผือก
ขาว งูขาวอืม
ว่านี่มันกินหยัง
โอ้ อืม
มันกินขนมปัง
โอ
กินขนม้ปัง
กินขนมปัง
งูกับเต่ากินคือกัน
อืมอืมอืม
เออ บาดนี้ พอได้เลี้ยงไว้ก็เป็นประมาณเป็นเดือนพวกนี้
ปานนั้นติคุณพ่อครับโตขนาดนี้บ่ครับคุณพ่อตัวบ่ใหญ่
เออ บ่บ่ใหญ่ เออแต่กี้บ่ทันใหญ่
บ่ทันใหญ่
จ้ะ
ซ้ำซ้ำโปมือเฮาน่ะงูงูขาวน่ะ
เออสัมผมมือ โอ้งูขาวโอ้
เต่ากัดประมาณสามนิ้ว
ครับครับครับ
จ้ะ
แต่ว่าอ่อนๆเด้
อ่อนๆดองนี่อ่อนๆ
อ่อนๆคือคือมันบ่มีกระดองนี่เฮาจับกับอ่อน
อืมอืมอืมครับผม
อ๋อนิ่มๆนุ่มๆนิ่มๆนี่
ๆอ่า
อืมอืม
ล่ะ
อ่า บัดงูก็อ่อนคือกัน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเวลาไปสิเดมือลงไปไปจับมันมันสิคือกันล่ะกับงูธรรมชาติของมันฟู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 คือกันนั่นล่ะ
อืม คู่คู่ไว้คู่คู่ไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่าหังบ่กัด
อืมแต่ว่าบ่กัด
จ้ะ
เออ ก็เลยเอาขนมให้กินบ่มีแนวให้กิน
อืมวันนี้เรากิน
จ้ะ
อืมมันก็กินคือเก่า
คือกินขนมปัง อ๋
ขนมปัง
เออ
ออืม
ประมาณ ครึ่งเดือนนี่
ครึ่งเดือน
หลวงปู่ก็เลยว่าว้าบ่ได้ดอกว่าซั่น
อืม
ย่านมันตายว่าซั่น
หลวงปู่คำตา
เออเอาไปปล่อยซะละว่าซั่น
อืม ไปปล่อยอืมอืม
จ้ะ
ก็เลยเอาไปปล่อย
ครับ
ไปปล่อยแล้วมันก็กลับมาอีก
กลับมาอีกคือเก่า
กลับมาอีกคือเก่า
กลับมาอีก
อืมอืมอืม
มาทั้งงูทั้งเต่านั่นล่ะ
เออมาทั้งสอง
ครับ
บาดนี้มันมันเข้าเหยียบสองเดือนพุ่นเด้
พร้อม
ครับ
อ๋อโตก็ใหญ่ขึ้นแม่นบ่พ่อ
ก็เลย เออโตก็ใหญ่ขึ้นก็เลยมาแต่งดอกไม้ขันหา ขออาราธนาเชิญกลับซาผมบ่มีปัญญาสิเลี้ยง
อืม ครับ อืม
อ่ายังของจังซี่ผมก็บ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยเอาขันหามาใส่
ครับ
ขอเชิญก็เลยเอาไปปล่อยก็ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะบ่มา
ครับ อ
อ่าก็เลยืบ่มา
ม ก็เลยบ่มาจากเทื่อ
อ่า บ่มา
ครับ มาที่นี่ ตอนที่คนหูจักคำชะโนดหลายๆนี่ตรงใดคุณพ่อครับที่คนมาสักการะบูชากันมากๆในช่วงปีพศเท่าใดครับที่คนหูจักกันหลาย
การ การที่เริ่มเข้ามาหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ
เริ่มเข้ามา อืม
มันก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสามสิบพุ่นละ
ตั้งแต่ปีสามสิบ
แต่ก่อนๆจากหลังพศสามสิบเนี่ย
อืม
มีก็มีแต่อาณาเขต
นี่
อาณาเขตนี่
คือคล้ายๆว่าเป็นป่าอยู่เป็นป่าอยู่ยังบ่มีผู้ใดเข้ามาเจาะลึกถึงในตรงนี้
เป็นป่าอยู่ อ่า บ่บ่
นะครับบ่มีผู้ใดได้เข้ามา
นั่นล่ะ
นะครับช่วงจากปีสามสิบมาตั้งแต่หลวงปู่คำตามาปลูกวัดอยู่ตรงนี้เนาะมาจำวัดพรรษาอยู่ตรงนี้ก็เลย สิ่งต่างๆก็ตามมาน้ำเรื่อย
เออ
บัดที่นี่ส่วนที่ว่าเห็นบางครั้งที่ผมมานี่เห็นเอาหนังมาฉาย เห็นบายสี อันใหญ่ๆนะครับเพิ่นมาถวายอย่างนี้คุณพ่อยังอยู่ข้างหน้าเขานี่เพิ่นมาสักการะบูชาด้วยเนื่องอันใดคุณพ่อครับ
มันเป็นการขอตัวลูก
โอ
เป็นการขอจังได
้ เออขอจังไดอืม
ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับผม
จ้ะ
โอ้บ้านสนวดคือได้เงินได้ทองแท้ว่าซั่นปู่คือบ่ซอยเฮาแหน่ว่าซั่น
อืมอืมครับครับ โอ้
เออปู่คือยังบ่ซอยสติปัญญาลูกเต้าลูกหลานให้มีโชคมีลาภแหน่
ครับครับ
เมื่อจะให้โชคให้ลาภเนี่ยมันให้พร้อมกันบ่ได้เด้ลูก
จ้ะแม่นจ้ะพ่อ
โอ้แมนแมน
อายุสังขารมันบ่ทอกัน
จ้ะ
ครับผม
โชคลาภมันก็บ่มาพร้อมกัน
มันบ่มาพร้อมกัน
บาดนี้ก็เลยให้เกิดสติปัญญาให้แก่ลูกหลานท่านที่เขามา
โอ
ให้เฮ็ดใบสีตัวนี้
้ อืม
แล้วก็ไปโดนจิตโดนใจผู้เป็นอาจารย์ที่เฮ็ดใบสีเป็น
ครับครับครับ
มาฝึกมาสอน
มาฝึกมาสอน
ก็เลยเริ่มต้นกันขึ้น
อ๋อ
เมื่อเริ่มต้นกันขึ้นแล้วมันได้ขายดี
ได้ขายดี
มันได้ขายดี
อืม
บ้านนี้ผู้นี้ก็เฮ็ดผู้นี้ก็เฮ็ด
ครับครับ
ร่วมกลุ่มกันเฮ็ดมันก็เลยหลายขึ้น
โอ้หลายขึ้น
คือเพิ่นให้สติปัญญา
คล้ายๆว่าผู้ใดที่ต้องมากราบไหว้ปู่กับย่าจะต้องมีบายศรีมา
อ่า จะต้องมีบายสี
มาขอพรก็ต้องมีบายศรีมา
อ่าบายสีพญานาค
ครับบายศรีพญานาค
เจ็ดเสียนเก้าเสียนหนึ่งเสียน
โอ
แล้วก็บายสีเทพบายสีพรหมบายสีปากชาม
้ อืมอืม
นำมาสักการะบูชาเพื่อขอบุญญาบารมี
ครับครับ อืมอืมอืม
เออไก่พ่อพามนี่ละทำพิธีนะ
อืมมาภาวา
อ่ามักภาวา
ครับครับ
มาขอ
อืม
เออ
ผมได้ยินคำหนึ่งที่คำโบราณโบราณที่บอกกันมาเนาะพ่อคำว่าพ่ออันพ่อจำหรือพ่อพามนี่หมายความว่าถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นปู่ตาอยู่ในบ้านก็สร้างเนาะพ่อเนาะเป็นปู่ตาจะต้องมีจ้ำพาไปเว้าดี
ครับ จะต้องมีจำครับ
ถ้าบ่มีจ้ำคล้ายๆว่าเพื่อนที่รับของนั่นบ่ได้มันเป็นความจริงบอกคุณพ่อครับ
ครับรับบ่
อ่าเป็นผู้
คล้ายๆว่า
ได้ครับ
สื่อสาร
เป็นผู้สื่อสาร
ต้อง เมื่ออัญเชิญอาราธนามาแล้วเทพเทวดามาเป็นสักขีพยานต่างๆ
ครับ ครับผม อืม
ตามภูเขาเล่ากาแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงบนฟ้าอากาศ
อืม ครับ
เขาอัญเชิญมาเบิด
อัญเชิญมาเบิด
อัญเชิญมาเป็นสักขีพยาน
ครับ
เมื่ออัญเชิญมาแล้วลูกเต้าก็ขอ
ลูกเต้าก็ขอ
ขอแล้วก็ต้องถวายคันบ่ถ้วายบ่ได้รับ
โอ อืมเมื่อขอเราก็ต้องทำพิธีถวายอีกเทื่อนึง
เออถวายอีกเทียนึง
นะครับ มาที่นี่เมื่อเพื่อนขอได้เนาะคุณพ่อเนาะหลายๆคนบอกว่าประสบความสำเร็จในการมาขอ ปู่ศรีสุโธ
สมสมพร
นะครับสมความปรารถนาแล้วคุณพ่อเห็นหลายๆคนบอกที่ว่ากลับไปบ้านแล้วกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องมาเอาน้ำสิ่งต่างๆมาถวายเพื่อนใน
ปรารถนา จ้ะ
เออต้องมาต้องมา
รอบที่สองนั้น คล้ายๆว่ามา
จ้ะ
ตามสัจจะวาจา
เออตามสัจจวาจา
ค่ะสัจจะวาจา
ก็แล้วบัดนี้เมื่อพอพระนำแล้วบอกว่าเครื่องเก้า
เครื่องเก้า
นำมาถวายท่านปู่นะ
โอ้ครับผม
อ่าเครื่องเก้ามีอะไร
ครับ
มีผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
จ้ะ
มีหมากภูบุรี
ครับ
มีน้ำเปล่ามีน้ำแดงมีเรือหง้ส์เรือหงส์นี่เป็นภาษาของพญานาคก็คือเงิน
นี่น้ำ โอ โอ้ เงิน
อ่า
โอ
เรือห้งส์เก้าลำนี่หมายถึงภาษาของพญานาค
โอ
ภาษาของพญานาค
้ อืม
เอื้อนพระสิบเอื้อนคือเฮาเอื้อนว่าผ่าหลายคันภาษาไทยเอื้อนว่าผ้าเยอะ
อืม ผ้าลาย ผ้าเยอะ
อ่าเป็นภาษาของพญานาคครับ
โอ้เป็นผ้าลาย
อ่าเกวียนคือรถ
เกวียน รถอืม
รถนี่เอื้อนว่าเกียนเหล็ก
อืมเกวียนเหล็กอืม
อ่าปูเราสิรู้แต่เกียนเกียนสมัยโบราณ
โอ้ โอ้
จ้ะ
เราก็เลยมาเอื้อนตัวนี้ว่าเกียนเหล็ก
เฮียเล็ก
เกวียนเหล็ก
ครับ
อืมยังเราใส่ภาษาแบบเก่าอยู่ปูกับว่านั่นเรียนมากระซังนี่คือเกวียนเหล็กนะครับบ่แม่น
แบบเก่าอยู่ เกียนเหล็ก ผู้ที่มาขอเด้
อืมผู้มาขอ
จ้ะ
มันก็หลายคนเนาะ
อืม
บางคนก็อยากได้รถตู้บางคนก็อยากได้รถทัวร์พวกนี้บ่มันธรรมดาเด้บางคนอยากถือรางวัลที่หนึ่งพวกนี้บ่มันธรรมดาเด้
ครับผม
จ้ะ
มาขอ
มาขอ
บางคนก็แต่งงานมาเป็นสิบแปดสิบเก้าปี
บ่มีลูกมีเต้า
บ่มีลูก
จ้ะ
ก็เลยมาขอน้ำปู
มาที่นี่มาเพื่อนขอได้เนาะคุณพ่อเนาะหลายๆคนบอกว่าประสบความสำเร็จในการมาขอ ปู่ศรีสุโธ
สมสมพร
นะครับสมความปรารถนาแล้วคุณพ่อเห็นหลายๆคนบอที่ว่ากลับไปบ้านแล้วกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องมาเอาน้ำสิ่งต่างๆมาถวายเพิ่นใน
ปรารถนา จ้ะ
เออต้องมาต้องมา
รอบที่สองนั้น คล้ายๆว่ามา
จ้ะ
มี
ในใน
ตามสัจจะวาจา
เออตามสัจจวาจาอืม
อ่าสัจจะวาจา
ก็แล้วบัดนี้เมื่อพอพระนำแล้วบอกว่าเครื่องเก้า
อืม เครื่องเก้า
นำมาถวายท่านปู่นะ
โอ้ครับผม
อ่าเครื่องเก้ามีอะไร
ครับ
มีผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
จ้ะ
มีหมากภูบุรี
ครับ
มีน้ำเปล่ามีน้ำแดงมีเรือหง้ส์เรือหงส์นี่เป็นภาษาของพญานาค
มีน้ำป่ะ โอ มี โอ้
ก็คือเงิน
อ๋
เงิน
อ่า
โอ
อ
เรือห้งส์เก้าลำนี่หมายถึงภาษาของพญานาค
โอ
ภาษาของพญานาค
้ อืม
เอื้อนพระสิบเอื้อนคือเฮาเอื้อนว่าผ่าหลายคันภาษาไทยเอื้อนว่าผ้าเยอะ
อืม ผ้าลาย ผ้าเยอะ
อ๋อ
อ่าเป็นภาษาของพญานาคครับ
โอ้เป็นผ้าลาย
อ่าเกวียนคือรถ
เกวียน รถอืม
รถนี่เอื้อนว่าเกียนเหล็ก
อืมเกวียนเล็กอืม
อ่าปูเราสิรู้แต่เกียนเกียนสมัยโบ้ราณ
โอ โอ้อืม
จ้ะ
เราก็เลยมาเอื้อนตัวนี้ว่าเกียนเหล็ก
เกียร์เหล็ก
เกวียนเล็กอืมยังเราใส่ภาษาแบบเก่าอยู่
ครับ บางคนก็อยากได้รถตู้บางคนก็อยากได้รถทัวร์พวกนี้บ่มันธรรมดาเด้บางคนอยากถือรางวัลที่หนึ่งพวกนี้บ่มันธรรมดาเด้
ครับผม
จ้ะ
มาขอ
มาขอ
บางคนก็แต่งงานมาเป็นสิบแปดสิบเก้าปี
บ่มีลูกมีเต้า
บ่มีลูก
จ้ะ
ก็เลยมาขอน้ำปูอ่า
ที่หลังจากคุณขอไว้แล้วเนาะที่คุณพ่อจำอยู่ตรงนี้เห็นหลายคนประสบความสำเร็จมาอีกครั้งหนึ่งบอกพ่อหลังจากว่าขออยากได้เกวียนคันนี้ๆละเกวียนเล็ก
ครับ เออ
เกวียนรถทัวร์เนาะพ่อเนาะได้ขึ้นมาแล้วเห็นหลายคนบอกพ่อที่บอกว่าเออได้แล้วอืมได้แล้วนะครับนั่นคือสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็ต้องได้ได้สิ่งต่างๆนำมาถวายเพิ่นอีกแค่นึง
ก็ได้ ได้ เออ นั่นละ เออกระนำสิ่งของที่บอกไว้มาถวายเป็น
อืมบอกไว้
ตามสัจจะวาจา
หนังเป็นหยังละละมาถวายตาม
โอ้ครับครับ
ตามว่าจาตามสัจจะ
ครับ
จ้ะ
อ่าบางคนก็อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืมอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อยากเป็นกำนัน
ก็อยาก
จ้ะ
เอออยากเป็นอบต
อืม อืมก็ต้องมา
อ่าทั้งครูทั้งอาจารย์เนี่ยก็อยากได้ข้อสอสามเนี่ย
อืม
อ้อ
มาขอคือกัน
อยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีก
อยากเลี่ยนยศเลี่ยนตำแหน่ง
โอ้มาขอปู่
จ้ะ
เออถามเขาว่าเอ้านี่นั่งไปยังก็อยากได้
ศรีสุโธ อ่า
โอ้ยลูกหนูมีหลายคน
อืม
เงินเดือนน้อย
เงินเดือนน้อย
ขันหนูเฮ็ดตัวนี้ผ่านหนูก็จะได้เงินเดือนขึ้นไป
อ๋
จ้ะ
เออ
อครับครับนั่น
จังสีเลี้ยงลูกไหววะสัน
นั่นคือหลายๆคนที่พยายามกันมาส่วนหนึ่งคือมาขอส่วนหนึ่งคือมาแก้เนาะพ่อเนาะเรียกว่าเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็คือนำสิ่งของถวายที่เฮานี่มีสัจจะไว้แล้วกับปู่
เออ เออ นั่นละ
ว่าจะต้องนำอย่างมาเมื่อคืนก็มีหนังเนี่ยคุณพ่อครับเมื่อคืนเนี่ยบอกว่ามีหนังมาติดต่อกันมาหลายคืนแล้ว
อืม เออ
เขาบอกกันง่ายๆคือภาษาบ้านเขาคือมาแก้บนเนาะคุณพ่อเนาะ
มาแก้บน
มาแก้บนเขาบนไว้แล้วเนี่ยเขาบนว่าจะให้ปู่กำเนิดแล้วนะทีหลังต้องมาแก้บนเห็นรูปนะครับเห็นรูปเนี่ยบายสีอันนี้นี่นะครับราคาหลายหมื่นบาทเนี่ยคุณพ่อมันบอกครับเนี่ยบายสี
อันอันอันนี้บ่
แมน
มันก็สิอยู่ในระระยะสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น
อ่าอัน
โอ
บาท
เนี้ย้
นะครับเป็นบายสีพญานาคนะครับ
อ่า เป็นใบสีพญานาค
อืม
อันผู้เฮ็ดมากก็จื้อบ่ได้ดอกมันหลายคน
ครับ
เออรู้จักแม่นไผเป็นผู้มา
เอาไปคุณพ่อที่เว้าเรื่องที่ว่าถ้าเขามาเดี๋ยวเป็นยังไง